ครับมื้อนี้มายามหลอกครับ จากไอ้หนุ่มเมืองหนองบัวลำพูครับ คำไผ่น้อย
ไอ้หนุ่มหน้าน้องมน
คำไผ่น้อยสอหนองบัว
ฟังพุ่นฮะ
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนโก้ <coughs> คือเก่าครับ
เอ๊ะ อันนี้ก็ฟังพุ่น
เดี๋ยวแล้วเขาว่าฟังหน่อย
ฟังขวาเด้ ไปพุ่นบ่ อันนี้เห็นบ่เราฟังพุ่น
เด้
อ๋อ
โอ้มันเร็วไปเห็นดิ
บ่เห็น เห็นแต่หนึ่งสิ
ครับมาเบิ่งกันนะครับเบิ่งนี้ครับ เขาเอิ้นอิหยังอีหลอกวะ
อีหลง
อีหลงโอ้ยเก็บหลักฐานเนี่ย ไปแล้วครับพี่น้อง
นี่บ่ป่า
ดินมันก็สีลมๆแน่จังหน่อย
โอ้ปลาใหญ่ว่ะ
เฮ้ย อู้ เอามันมา
ปลาใหญ่ว่ะ
ครับเบิ่งพี่น้องครับปลาข่อใหญ่ครับ
นี่มันมายามรอบแล้วครับยามอีหลงได้ปลาข่อใหญ่
อีหลงครับ
แต่นี่คือว่ามาใส่เองแต่บ่ได้เอาบ่ได้มา พอใหญ่
เอาเฝ้าแม่
ตัวนี้น่าสิมี โลเครื่อง โลเครื่องอยู่แล้วตัวนี้
มัวแต่มัวไงล่ะเอามา
อ๋อเดี๋ยวโยนขึ้นไป โอ้เอาโยนรอบแล้ว มันจะบ่ได้ขึ้นไปหลายรอบ เร็ว ดึงออกไป
โอ้เบิ่งครับเบิ่งครับ
โอ้เปิดทั้งหลังมันแหม
นี่ดูว่ามันดิ
เปิดทั้งหลังแหม
เปิดบ่เป็น
หลังรอบนะ จับได้ง่ายบ่นะปิ่งมันหลายเลยรอบอยู่แถวนี้ เปิดบอกว่าเปิดทั้งหลังกับที่ออกไปโยนรอบลงมา เปิดหลัง โลกเปิด
โอ้แม่งเลย
บอกว่าเปิดหลัง ที่ออกเลยโยนรอบลงมาเร็วนั่นละดึงออกนะ
หนึ่งยังไงด้วยนี่
ดึงออก
โอ้หลังนี่ละ
เร็วเร็ว ผมบอกว่าเร็ว
โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยมันปัก
จับปลาเป็นบ่
บัวเลี้ยว
จับเอาเหงือกหัวมันไหม
จับแล้วมันดิ้นแห้ง
โอ้ย หาที่เราต้องจับปลาได้ นั่นละดึงออกไปใส่ปลาห้วย มันลองมามันมา
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเร็วพญายสีดีมากเด้
สีโลมากตรงนี้เด้ครับ
เอาหนังคุ้มไว้น้ำ ทุ่งปุ๋ยนะ
ว่าขอป่าก็ขอบ่ได้รักเด้อ ขอคือขอบ่ได้รัก
เห็ดเนียนๆเนี่ย
เนียนนะเนียนเนียนแล้ว ล้างออก
คุ้มไปขางหุ่นขางเดียวมันติ
พอแล้วไป บอกว่าอยู่รอบนี้
เรียบร้อยครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนกู้ ขวัญใจพ่อลูกอ่อน
ไปกลับไป โอ้บอกว่าอยู่รอบคุณอยู่รอบนี้ก็บ่มีเนาะ
โอ้โตสำคนเนาะโอ้จำไหมเนี่ย
โลกลัวนี่เกือบสองเลยโลเครื่องเลย
โอ้ คุมลูกครับเมื่อนี้ กับการถ่ายทำ นี่แม่บ้านรอดหาอยู่ครับ
จอบร้อยเด้อมื้อนี้จอบร้อย ไปบ่ถือมอง
ป๊าดตัวปกนี่
จอบร้อยเด้อ
อันนี้ก็กุ้งครับ
โลกลัวแล้วตัวนี้
ป๊าด
นี่อยู่เหรอโลนึง ย้อนลงบ่อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ย้อนลงบ่อ